เวลาเราเดินผ่านประตูเนี่ยเราเคยสังเกตกันไหมครับว่าเฮ้ยทำไมประตูเขาดูสวยจังทำไมประตูเขามีเรื่องเล่าทำไมประตูเขา เก็บงานเรียบร้อยมากเลยดูอย่างประตูบานนี้ครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเขาเป็นบานประตูเราธรรมดาแต่พอเรามาสังเกตดีๆนะครับมันจะมีกิมมิคเล็กๆครับก็คือตัวนี้ ก็คือตัวมอกวงกบตัวนี้ทำงานแบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือสูตรของผมในการออกแบบผมจะใช้วัสดุที่ง่ายมากเลยอันนี้ก็จะเป็นลามิเนตสีขาวแปะเพื่อ ผมไม่ต้องการให้อนาคตสีเนี่ยถ้าเกิดว่าผมทำสีพ่นมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ เวลานานๆไปมันจะออกเหลืองๆคือยางไม้มันออกอะไรประมาณนี้ครับเสร็จแล้วผมก็ไม่ใช้ผมก็มาใช้พวกลามิเนตสีขาวแปะแล้วก็ ตรงตีนบัวเนี่ยครับผมก็จะใส่ ขนาดที่ต่างกันตัวนี้ผมอาจจะใช้แค่10 มิลไม่อัด10 มิลตัวนี้ผมมาใช้ไม่อัด15 มิลอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะให้มันมีมิติมากขึ้นแล้วก็เพื่อให้มันดูดีมากขึ้นเรียบๆง่ายๆเลยครับก็คือ ผมต้องการความเป็น modern ของประตูนี้เพื่อให้มันตัดกับตัวของบานประตูที่ผมใช้สีเป็นสีเทาซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะช่วยในเรื่องของ ตัวของประตูให้มันมีความ สวยงามมากขึ้นครับ